ที่แพทย์กัลยา โอเค เชิญ จะเตรียมการอะไรเรียบร้อยหรือไม่แล้วมารับทราบปัญหาข้อขัดข้องด้วยว่าพื้นที่กันลักษณะใด และมีจุดไหนที่ มันไม่เรียบร้อย ในส่วนของกองหนุนของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสมันมีอยู่ แต่ก่อนที่จะใช้กำลังกองหนุนของหน่วยเหนือเนี่ยถ้าตามหลักแล้วก็เราใช้การประสาน กันร่วมกัน ไม่มีใคร
ครับ ผมนายจรัญ ขุนเจริญ กกต.การยุพระคือบริเวณที่อย่างนี้ครับก็ ใช้กำลังในการปฏิบัติร่วมทั้งญาติให้ในฐานยุทธการได้นำเรียนชี้แจงแผนการปฏิบัติ ให้ ท่านหัวหน้าคณะและก็
ส่วนปฏิบัติการมีจำนวน 8 ชุดปฏิบัติการ ส่วนสนับสนุนมีชุด EOD
วันใดไม่หลอกขึ้นมา อยากจะรู้ เธอจะคิดกับฉันเช่นไร เพราะไม่มีอะไรแน่นอนอยากรู้